สี่ สาม
ลูกของผมอยู่ในแอ่งน้ำชั่วคราวครับ ข่าวดีครับได้ free drop แต่ถ้าดูจากสถานการณ์นะครับเราไม่เห็นน้ำเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกผู้ร่วมก๊วนหรือ marker ของเรามาพิสูจน์ให้ได้ครับว่าลูกเราอยู่ในแอ่งน้ำชั่วคราว วิธีพิสูจน์ครับ ให้เหยียบลงไปครับใช้น้ำหนักตัวเหยียบลงไปถ้าเห็นน้ำเอ่อขึ้นมาถือว่าใช้ได้ครับอยู่ในแอ่งน้ำชั่วคราวครับ เหยียบเฉยๆนะครับไม่ใช่กระทืบนะครับใช้น้ำหนักตัวเหยียบน้ำเอ่อมาถือว่าใช้ได้ ได้ free drop ครับ วิธี drop นะครับ ให้หาจุดผ่อนปรนหรือจุดที่แห้งที่ใกล้ลูกที่สุด ลองหาดูครับ ตำแหน่งนี้ถือว่าแห้งใกล้ลูกที่สุด แล้วไม่ใกล้เข้าหาหลุมด้วยนะครับ มาร์กเอาไว้ ผมจะ drop ในระยะหนึ่ง club length เช่นเดียวกันครับ ไม่ใกล้หลุมเข้าไปกว่าเดิมนะครับ มาไว้อีกข้างหนึ่ง เราจะ drop ลูกให้อยู่ในระหว่างทีสองอันนี้ครับ หาอะไรดีๆ แค่นี้เราจะได้ลายดีๆ ดีง่ายๆแล้วก็ถูกกฎด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าลูกของเราอยู่ในแอ่งน้ำชั่วคราวสมมุติว่ามองไม่เห็นน้ำเราต้องพิสูจน์ให้ได้ครับว่าลูกของเราอยู่ในแอ่งน้ำชั่วคราวเหยียบลงไปถ้าเห็นน้ำเอ่อขึ้นมาได้ free drop ครับ จุดที่ใกล้ที่สุดแห้งที่สุดหนึ่ง club length โดยไม่ใกล้เข้าหาหลุมครับ